สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ทีมงานชาติเจริญทรัพย์นะครับ หรือว่าทีมงานดาบชัย เล่นบ่อสองงานพี่น้อง นี่ก็ <laughs> ปักแจ็คปักแจ็คโอเสียแจ็คดัมซิ่งวาสานมันเขียนไว้นะ เพิ่งไปเอาหน้ากากดำมา เจอกับอาจารย์กบหน่อย เล็กพริกขี้หนูครับ komatsu ขีดแปด ฉายาเล็กพริกขี้หนู เล่นบ่อสองงานนี่ <laughs> เล่นสี่เม็ดนะนะ ดูว่าแข็งไม่แข็ง ดูเอาครับ โอ้เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างไหม แต่พองัดได้ก็จ้วงในสะใจเหมือนกันครับ อาจารย์กบ <laughs> เดี๋ยวเช็คกันก่อนไปถามก่อน เล็กแต่ว่าใจใหญ่ครับ <laughs> เล็กแต่แรงเด้อพี่น้องไม่ยอมไพ่เด้ ร้อยห้าสิบเที่ยวทำมาแล้วครับคาปาซิตี้ ลอกนา เออ เดี๋ยวให้นายซื้อมาให้น้ำ มือซ้ายมาแล้ว <laughs> อ่ะ มือขวาไปเตะบอลนะ โอ้บากะละมัง <laughs> เอาออเดอร์เยอะไหม ในหน้าน่ะ
ไอ้งานซุ่มสองร้อยเที่ยว
ได้กี่เที่ยวละ
เริ่ม
อ๋อ ใช้รถไถเราเปล่า เจดัน โอเค ไปแล้วครับ อ่ะ ดูรถบักแจ็คดิเสียแจ็คดิว่าขึ้นบอไหวไหม อึ๊บ โอ้สบายมากครับ เครื่องยนต์มีแต่ร้อย ส่วนใหญ่จะเป็นร้อยเก้าห้าครับร้อยเก้าห้ากำลังเหมาะครับ ถ้าสองร้อยสิบก็ดี แต่ถ้าเกินกว่านั้นจะจะเปลืองเชื้อเพลิงครับนะ เอ็น พี อาร์ นี่ฝาส้ม หก บี จี หนึ่ง ร้อยแปดห้าครับร้อยแปดห้านี่กำลังประหยัดเลย นะครับร้อยเจ็ดห้าร้อยแปดห้านี่เหมาะเหมือนกัน อ่ะ ส่วนเล็กพริกขี้หนูก็ ค่อยๆไปครับ อาจจะไม่ใหญ่โตกับเขา แต่ก็พอได้กินพี่น้องพอได้กิน นะครับ รถดำก็ได้คนละวันหนึ่งก็สิบ สิบเจ็ดสิบแปดเที่ยว ฟุกๆก็ยี่สิบกว่าเที่ยวนะครับ รถดำก็อยู่เที่ยวละร้อยกว่าบาท ก็คือซื้อว่าร้อยห้าสิบเนาะ แต่อยู่ประมาณร้อยร้อยสามสิบบาทครับร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ ถ้าได้สิบเที่ยวก็คือพันสี่ ถ้าอีกห้าเที่ยวก็คือค่าน้ำมัน นะครับ วันหนึ่งก็ วันหนึ่งก็ได้ครับ ประมาณวันละพัน วันละพันถึงพันห้า นะครับเดือนหนึ่งก็สามสี่หมื่นเหมือนกัน เฉพาะรถดำ แต่ว่าไม่ได้ทั้งปีเด้อ ได้ประมาณหกเจ็ดเดือนนะครับ งั้นเวลา ทำเดือนหนึ่งเราก็ส่งงวดได้ สองเดือนสามเดือนนะครับ อ่ะฟุโซ ฟุโซไฟเตอร์ครับ หก เอ็ม หกหนึ่ง ซื้อจากอู่ช่างยาว อันนี้ก็ผมก็ พาไปซื้อเอง น่าจะอยู่ประมาณเอ๊ะลืมวันนั้นหกสิบห้าประมาณหกแสนห้านะครับคันนี้ แสนห้า ก็เอามาทำมาหากินได้ อ่ะ จารย์กบก็จ้วงเอาแล้วครับ เอ๊ งานนี้วิ่งกัน หกคัน เดี๋ยวเดี๋ยว กี่คันเลย ถ้าได้ตักทั้งวันเนี่ยก็จะจะได้ยอดนะพี่น้องนะครับ รถขุดขนาด พี ซี เจ็ดสิบ นี่ก็ ใช้รถประมาณสี่คันถึงหกคันเต็มที่ครับ แต่ว่าถ้าเยอะถ้าเยอะกว่านั้นรถรถรถขุดนี่ได้พี่น้องรถขุดได้ แต่ว่ารถดำจะไม่ได้เที่ยวนะครับนั้นเราต้องคำนวณว่า ถ้า พี ซี เจ็ดสิบ ก็ใช้ประมาณสี่ สี่ถึงหก สี่ ห้าคันพอดีครับนะ หกคันเต็มที่ แต่ถ้าเป็นร้อยยี่ร้อยสามก็ใช้ประมาณ เจ็ดคันแปดคันนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้วิ่งไกลครับ ถ้าระดับสองร้อยก็นู่นครับสิบคันเลย <laughs> นะต้องใช้รถดำเยอะ นั้นต้องคำนวณให้ดีครับ แต่ถ้าท่านมีรถขุดเป็นของตัวเอง นะครับสมมติว่าใช้หกสิบหรือเจ็ดสิบ แล้วก็มีรถดำเป็นของตัวเองอีก สี่คันนี่จบเลยครับนะจบเลย ท่านไม่ต้องคิดมาก วันหนึ่งได้ห้าสิบเที่ยวก็อยู่ได้ครับ อ่ะ วันหนึ่งได้ห้าหกวันไหนได้ร้อยเที่ยวนี่รับเต็มๆแล้วครับนะ มาแล้วครับโอ้ สงสัยไม่แน่น้องไม่แน่ครับ โอ้ไม่แน่อาจจะ แหมถ้าเอาคันใหญ่มาก็ต้อง ปรับปรุงใหม่แล้วครับนะ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ดูสถานการณ์บ้านเมือง ดูหลายๆปัจจัย ก็ยังมีบางค่ายนะเสนอเหมือนกันครับนะอย่าง Komatsu ก็จะเข้ามหาชาติเจริญทรัพย์บ่อย ยังไม่เจอกันกับเซลล์เลยครับนะ บอกลุงพี่จะเอาร้อยสามไหม หรือจะเอาสองร้อย <laughs> โอ้ไม่ค่อยได้เจอกันนะผมไปต่างจังหวัดบ่อย เอาสองร้อยสิบครับ หก เอ็ม หกหนึ่ง Direct Injection รถดำที่วิ่งกันส่วนใหญ่จะใช้เป็นเครื่อง Direct นะครับ เอา โอ้สบายมาก เดี๋ยวถ้า ถ้าเป็นหลุมก็เดี๋ยวรถไถมาปาดๆนะครับหรือว่าแมคโครเดินมา เคลียร์เคลียร์ก็วิ่งได้ ตรงนี้ก็ปลูกยางกัน ถ้าเราขุดสระนะครับมีมีที่นาสัก สิบไร่แล้วขุดสระสักไร่สองไร่นะครับ เพื่อเลี้ยงปลาแล้วก็เอาน้ำมาตอนนี้ฝนมันฝนตกไม่ตามฤดูกาลนะครับ เราเลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักสวนครัวได้ครับนะ ก็ไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับ เพราะบางทีเงินก็จำเป็นนะครับ แต่ถ้าเรามี ปลูกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับกล้วย เครื่องครัวนี่เราปลูกหมดเลย แล้วก็มีสระน้ำเราเลี้ยงปลานิลปลาดุกปลาตะเพียนนะครับ ได้หลาย อ่าเราก็เอามากินนะครับเอาปลามากินเลี้ยง เลี้ยงเป็ด <laughs> เลี้ยงเป็ดสัก อ่า เลี้ยงไก่ก็ได้นะ อืมเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ <laughs> เดินหน้าวาหนึ่งไม่ได้ น่าจะถอยไปเยอะไปครับ มันจะโดนฟาดหน้า อ่ะบักเกมไม่อยู่ครับ ลูกพี่มาขับแทน โอ้วันนี้น่าจะร้อยเที่ยวครับนะน่าจะร้อยกว่าเที่ยวอาจารย์กบ รถมาวิ่งกันเยอะ รถก็จะล็อกไว้นะครับมีแต่พรรคพวกกันถ้า ทีมงาน ดำไหนจะมาวิ่งนี่ต้องขออนุญาตก่อนครับนะ ต้องคุย <laughs> ต้องผ่านอาจารย์กบก่อน <laughs> ว่าจะรับไม่รับนะครับ <laughs> อ่า ไม่ใช่ว่าเอารถมาวิ่งนะครับมาวิ่งแล้วก็วิ่งวิ่งหายหาย อ่าเดี๋ยวไปทีมนั้นทีมนี้นะครับเราจะไม่ เราจะดูนิสัยเหมือนกันครับ นิสัยดีไหม มีทุกข์ร่วมเสพมีภัยร่วมต้านก็ไปกันได้ นะครับ วันไหนได้เยอะก็ได้เยอะด้วยกัน วันไหนกินเกลือก็กินด้วยกัน วันไหนกินไก่ก็กินด้วยกัน วันไหนกินหมูก็กินด้วยกันครับนั่น ก็อยู่กันได้ เรียกว่าทีมเวิร์กต้องสามัคคีกัน สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์จบด้วย Komatsu PC เจ็ดสิบขีดแปด ตัวท็อป เจ็ดตันครึ่งสี่สูบ หกสิบห้าแรงม้าวัดรอบเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ใบแท็ก สี่สิบห้า เซน roller ห้าตัว carrier หนึ่งตัวนะครับมีระบบ Comtrac แกะกล่องมาได้สี่สิบสามเดือนแล้วครับ ดาวมาสี่แสนคันนี้พี่น้องส่งเดือนละ สี่หมื่นสองพันหกร้อย บาทสี่สิบแปดเดือน ตอนนี้ก้าวมาสี่สิบสามแล้วเดี๋ยวเดือนธันวานะครับ สี่สิบสี่เอา ร้อยเก้าสิบห้าครับ ไหวไหม หก เอช อี หนึ่ง สบายมากครับ โอ้เขาปลูกกล้วยรอเลย นี่ครับกล้วย นี่สูตรสูตรอาจารย์กบเปิดอย่างนี้ครับ เปิดข้างๆก่อน <laughs> อ่ะขอตัวก่อนพี่น้อง สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck เอ็น พี อาร์ คู่หูครับไปไหนไปด้วย อ่าขึ้นนะครับ ขึ้นเจ็ดสิบก็ขึ้นได้ขนดินก็ขนได้ครับนะ เพราะว่าใช้รถใหม่ไม่ได้ เดี๋ยวอนาคตจะหาหัวมาใส่ใหม่ก็โอเคครับ แข็งมากครับแข็ง เครื่องได้เกียร์ได้ รอบได้หมด มา ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ